อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ วันนี้ Around the Wa จะพาไปมาเลเซียด้วยงบคนละไม่ถึงหมื่นบาทค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วาด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่ะ วาจะลงไว้ใต้คลิปให้ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นเครื่องไปหาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะเดินทางไปต่อที่มาเลเซียค่ะ
นี่คือสนามบินหาดใหญ่ค่ะ เราใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมง 30 นาทีค่ะ
และตอนนี้เราก็ถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วค่ะ หาดใหญ่ International Airport เดี๋ยวเราก็ไปพบกับอาเลยค่ะ วันนี้อามารับนั่นเอง
เราก็เดินทางออกจากสนามบินหาดใหญ่เพื่อมุ่งหน้าสู่ปัตตานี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 ค่ะ
โอเคค่ะ นี่ก็มาถึงปัตตานีแล้วถึงบ้านอาแล้วนะคะกว่าจะมาถึงก็คือมืดเลย เพราะว่าเราก็แวะมาตลอดทางเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เข้าไปดูในบ้านกัน คืนนี้ก็จะพักกันที่นี่นะจ๊ะ ไปกล้องหน่อยค่ะ อันนี้อาก็กำลังเตรียมอาหารให้เรา นี่ค่ะ ขนมเต็มเลย
วันนี้ก็ขอไปอาบน้ำแต่งตัวพักผ่อนก่อนค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ยามเช้าวันนี้เราจะออกเดินทางไปสู่ปะดังเบซานะคะ ตั้งแต่เวลา 8:30 นะคะ กว่าจะถึงก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ จากปะดังเบซาเราก็จะนั่งรถไฟนะคะ ต่อไปสู่เมืองบัตเตอร์เวิร์ธของมาเลเซียนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องไปต่อเรืออีกค่ะนะคะ เป็นเรือเฟอร์รี่ลงไปสู่ปีนังนะคะ และแล้วเราก็จะไปถึงมาเลเซียในจนได้ในที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ารายละเอียดการเดินทางและค่าใช้จ่ายต่างๆ เป็นยังไงบ้างค่ะ
จากอำเภอเมืองปัตตานีสู่ปะดังเบซาค่ะ
นี่ตอนนี้เราก็ถึงปะดังเบซาแล้วค่ะ เลี้ยวซ้ายเพื่อไปจอพาสปอร์ตแล้วก็ไปแลกตังค์ เราจะไปหาที่ แลกเงิน นะคะ
ใช่ค่ะแลกสัก3 ล้าน
3,000 พอค่ะ
แลกสัก3 ล้าน
นี่ก็คือที่แลกเงินนะคะ ชื่อว่านารง Exchange โอเค สีส้มๆ เข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็ต้องใช้เงินสดในการแลกนะคะ ต้องไปแลกไปกดเงินสดมาก่อน เพราะว่าที่นี่เขาไม่รับโอน แล้วเราก็แลกมาแล้วค่ะ นี่เลยตืดๆแลก
เอามาเอาขึ้นก่อนก็ได้
4,000 ได้ 5,200 นะ ก็แลกเสร็จแล้วเดี๋ยวออกเดินทางไปจ็อบค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ถึงอาคารควบคุมพรมแดนขาออกนะคะ ถ้าเกิดว่า รถที่จะเข้ามาเลอะค่ะ ก็ต้องไปจ็อบตรงนั้นนะคะ ที่มีป้ายบัสคาร์นะ แต่ว่าเราอะไม่ได้เอารถข้ามไปนะคะ
เราก็จะจอดรถไว้ที่นี่ค่ะ วันละ 60 บาท 3 วันก็ 180 บาทค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปจ็อบข้างใน แต่ว่าข้างในจะไม่ถ่ายรูปไม่ได้นะ ได้มาแล้วค่ะ
ค่าแท็กซี่ข้ามชายแดนอีก 300 บาทค่ะ เพราะว่าระยะทางค่อนข้างไกล
ก็จะนั่งรถไปลงที่ไหนพี่นา
ไปลง
นึกนานมาก
อะไรนะ
ที่เราจะไป
สถานีรถไฟฝั่งมาเลเพื่อนั่ง รถไฟฝั่งมาเลไปลงบัตเตอร์เวิร์ธค่ะ
อ๋อ ก็เสียค่าใช้จ่าย300ต่อคันเป็นแท็กซี่ถ้านั่งมอไซค์ก็คนละ 100กว่าบาท
แท็กซี่ คนละร้อย
คนละ100 บาทแหละ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ทางไปประดังเบซา จากด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ นั่งไปอีก15 กิโลนะคะ
ไม่ถึงหรอก
เราถึงจะถึงประดังเบซา
หน้าฉันมันมากเลย
ถึงแล้วค่ะ Selamat datang นะคะ ถึงไปประดังเบซาละ นี่ก็จะเป็นหน้าตาผู้ร่วมชะตากรรมของทริปนี้ค่ะ ตอนนี้เราจะเดินไปซื้อตั๋วนะคะ ก็จะเห็นอยู่ว่านี่ไป ประดาอันนี้สถานีประดังเบซา ก็บริเวณนี้ก็จะมีขายซิมการ์ดด้วย ตรงนี้คือเคาน์เตอร์ ticket ค่ะ หรือ ticket counter นี่ค่ะ เป็นตั๋ว ticket เขา คนละ12 เหรียญ
ก็ประมาณคนละร้อย
ก็ประมาณ100 บาท
ริงกิตใช่ค่ะ
12 ริงกิตนะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง
ตั๋วเขาก็หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็เอาด้านที่มี QR code นะคะ สแกน
บันไดนี้เลยนะคะ
นี่ภาษาไทย
ที่ลงไป
อันนี้บันได
แล้วเราก็จะต่อรถไฟไปบัตเตอร์เวิร์ธนะคะ ตรงนี้นะคะคือรถไฟความเร็วสูงของมาเลเซียนะคะเขาก็จอดอยู่กับที่นี่แหละ แต่ว่าฝั่งเนี้ยก็คือไม่ได้แบบสำหรับรถไฟที่วิ่งเนาะ นะคะ ก็ยาวไปถึงนู่นเลย ชานชาลาเขาก็ดูแบบไม่แออัดดีค่ะ นี่ก็มุ่งหน้าบัตเตอร์เวิร์ดเหมือนกันนะคะเนี้ยแต่เป็นชานชาลาหนึ่งน่าจะมาจากบัตเตอร์เวิร์ดมั้ง มาส่งที่นี่ โอเค เราเข้ามาอยู่ในรถไฟแล้วจ้า
ที่นั่งเยอะนะเนี่ย
รถไฟออกแล้วค่ะ เริ่มเดินทางสู่บัตเตอร์เวิร์ดนะคะ ใช้เวลา2 ชั่วโมง ไปถึงก็น่าจะหิวข้าวพอดี
2 ชั่วโมงก็ยาวนานนะคะ ก็หลับบ้างตื่นบ้างค่ะ เขาก็แวะรับไปตลอดทาง แต่ว่าคือระยะเวลาเขาคือเป๊ะๆๆทุกสถานีค่ะ
แย้มหน่อย เอออันนี้อ่ะบอก
ตรงนี้ก็เป็นทะเลหรือแม่น้ำอะไรวะก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ
สถานีบัตเตอร์เวิร์ธหลังจากที่เรา นั่งกันมาอย่างยาวนาน2 ชั่วโมงนะคะ หิวก็หิว เดี๋ยวเราสแกนออกก่อน
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าตรงนี้เราก็เอา QR code นะคะ สแกนได้เลย เราก็สามารถออกไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเฟอร์รี่ค่ะ ferry terminal กำลังเดินทางไปที่ท่าเฟอร์รี่อะค่ะ เห็นก็จะมีตารางการเดินของเฟอร์รี่ด้วย เดี๋ยวเราจะเดินมาซื้อตั๋วเฟอร์รี่กันค่ะ ก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ
ด้านหน้านี้ก็คือจุดที่เราจะมาซื้อตั๋วของเรือเฟอร์รี่เลยนะคะ
ตรงนี้ก็ถึงข้างในของที่รอเรือเฟอร์รี่นะคะ มีแอร์เย็นสบายมากเลย ของเราก็คือออกตอน5โมงเย็นนะคะ อีก 15 นาทีถึงจะออก ส่วนตอนนี้ก็จะเป็น History of Penang Ferry นะคะ ก็มีการ Revolution มาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็สามารถมาหาอ่านได้ระหว่างที่รอเฟอร์รี่ออกค่ะ ก็จะมีอยู่หลายเสานะคะ ที่เขาอธิบายไว้อย่างละเอียดนะคะ for the people by the people นะคะ เป็นข้อมูลจาก National Archive of Malaysia ค่ะ ท่าเฟอร์รี่ค่ะ ก็ใหญ่อยู่ แต่เรือก็ไม่ได้ใหญ่มาก ใช่ค่ะสปีดโบ๊ทแต่ว่าจะสูงกว่า ด้านในเรือเฟอร์รี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เข้าไปนั่งได้เลย
หน้าจอทีวีก็จะมีการสาธิตช่วยเหลือฉุกเฉินในกรณีเกิดเหตุค่ะ เหมือนบนเครื่องบินเลย
ราคาเรือเฟอร์รี่ที่จะข้ามไป ฝั่งปีนังนะคะ ก็อยู่ที่ 1.2 ริงกิต ถึงแล้วค่ะท่าเรือเฟอร์รี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคนเขามาต่อคิวเพื่อขึ้นเฟอร์รี่กลับไปฝั่งบัตเตอร์เวิร์ธนะคะ เหมือนที่เรามาเมื่อสักครู่ นี่ค่ะ สวยไหมคะ Swettenham Pier เป็นท่าเรือเฟอร์รี่นะคะ ที่เราออกมาถึงนะคะ ก็จะเจอ เมืองจอร์จทาวน์เลย ออกมาจากท่าเรือ
ด้านหน้าก็จะเป็นวงเวียนหอนาฬิกาค่ะ เขาก็จะมีวิวลักษณะคล้ายๆกับโอทาวภูเก็ตค่ะ
ด้านหลังน่าจะเป็นหอนาฬิกา เดี๋ยวเราเดินหาโรงแรมก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็คือสวยมากเลยนะคะ จอร์จทาวน์เมืองเก่าของเขาสวยงาม ลองมาสัมผัสดูได้ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินตามหาโรงแรมนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ แพ็กเกจเน็ตมาเนาะหรือว่าไม่ได้เปิดโรมมิ่งมาเลย ก็เราอยู่ที่จอร์จทาวน์แล้วค่ะ โรงแรมที่เราพักคือโรงแรมบราวน์
สุดท้ายก็ต้องไปซื้อซิมค่ะ แล้วก็ขึ้นแท็กซี่ไปที่ที่พักนะคะ เพราะว่าไกลมากค่ะ เดินไม่ไหว
นี่คือเซเว่นอีเลฟเว่นเขาค่ะ ด้านในนะ มีที่นั่งทานด้วย จริงๆของเขาก็เยอะอยู่นะคะ นี่มีที่ตื่นเหมือนบ้านเราเลย แล้วก็นี่ด้านในค่ะ มีที่นั่งให้ทานด้วย Slurpee เขาก็มีค่ะ
ระหว่างที่รอแกร็บมาค่ะ เราก็พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันค่ะ
จากที่พักของเราค่ะ เราก็ข้ามถนนมาก็จะถึง ร้านอาหารเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบสตรีทฟู้ดนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทานอาหารสตรีทฟู้ดกันค่ะ นี้เป็น อาหารของทอด ก็คือเลือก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 เลย แล้วก็ไปต่อคิว เดี๋ยวเขาก็เอาไปทอด แล้วเขาก็จะราดออกมาให้เรา อันนี้ก็คือที่เราเลือกค่ะ ก็มีปลาหมึก มีกุ้ง มีอะไรลูกชิ้นเขาก็ทำเอง เดี๋ยวเราก็จะมาให้เขาทอด โอเค นี่ค่ะ ทานอาหารจานนี้ทั้งหมด 100 ริงกิต
700 บาทไทย
ก็ 756 บาท กินให้หมด จานใหญ่มาก เทียบกับป๋าแล้ว คนเยอะมาก แต่ว่า ร้านที่ขายน้ำอ่ะ เขามาบังคับให้เรานั่งโต๊ะนี้ แล้วก็บอกว่าให้สั่งน้ำร้านเขา แต่เราบอกว่าเราไม่รู้จะกินน้ำอะไร เราไม่อยากกินน้ำนี่อยากกินน้ำเปล่า ก็โมโหไปเลยจ้ะ ต้องระวังให้ดี จริงๆก็คือนั่งโต๊ะไหนก็ได้ สั่งร้านไหนก็ได้ แต่ถ้าเราไม่กินก็คือโมโห อร่อยนะ
อร่อย
กุ้งทอดอร่อย
น้ำซอส
แล้วมีซอสให้ หวานมันแล้วก็มีผักก็จะเป็นถั่วงอก เอ้ยไม่ใช่อ่ะ แครอทโรยกับแตงกวา อร่อยไหม อันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองเขาค่ะ
นายสั่งอะไรอ่ะ นายสั่งอะไร
ออกหวานๆหน่อย แต่อร่อยอธิบายไม่ถูก
มีพายอะไรนี่น่ะ
อืม
มันคือของทอด
นี่ก็คือข้าวมันไก่ย่างบ้านเขาค่ะ รสชาติก็ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ที่แปลว่า
ฮะ
ชาติ
100
ส่วนนี้ก็เป็นข้าวอะไรไม่รู้ค่ะ แต่ว่าข้าวรสชาติดีค่ะ
26
ข้าววันนี้อร่อยมาก หอมๆกินผัด อันนี้เป็นชื่อดังผัดอะไรอ่ะ ผัดอะไรไม่รู้ ชื่อดังของเขาแหละ
หลังจากทานอาหารเสร็จเราก็ขึ้นห้องพักนอนค่ะ วันนี้เหนื่อยไปทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันเช้าวันต่อไปจ้า เช้านี้ค่ะ เราก็เดินออกมาแถวแถวที่พักนะคะ มันมีร้านอาหารฮาลาลอยู่เป็นร้านแบบมีชื่ออยู่พอสมควรค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าร้านเขาอ่ะ จะมีอะไรทานบ้าง เมื่อวานเรามา survey ไว้แล้ว ก็คือเป็นร้านจายารีสอร์ทนะคะ ก็มีโรตีชาชักอะไรว่าไป ก็มีผัดหมี่อะไรขึ้นชื่อเขาแหละ นี่เขาก็จะเป็นเมนูตามนี้ค่ะ แล้วก็เป็นนี้ แต่เป็น no self service นะคะ เดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟให้ อันนี้เป็นชาค่ะ ชาเย็น ชาเย็นก็คือข้างล่างร้อนมาก ส่วนชาร้อนก็คือยิ่งร้อนหนักเลยนะคะร้านนี้ก็จะเป็นกะหรี่ปั๊บซาโมซา แล้วก็ข้าง
ซาโมซา
ไอ้กลมๆนี่คืออะไรนะพี่นา
จำไม่ได้ว่าเมื่อกี้
จะ อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
โดนัทโดนัท
ข้างในเป็นถั่ว
เป็นถั่ว
อันนี้ก็คือเหมือนบาเยียแหละเนาะ
ที่เป็นเม็ด เป็น
มันเค็ม
แต่เย็นกินจะแรงกว่านี้
กลิ่นอ่อนกว่า เป็นบาเยียแบบกลิ่นเครื่องเทศเค็มๆอ่ะ
อันนี้มันคนละอย่างกันใช่ไหมยากนะ
ไม่มีน้ำจิ้มด้วย แล้วก็ชาเขาอ่ะ คือชามาเลเลย ซื้อกินได้เลย เหมือนที่ซื้อกินเลย ส่วนอันนี้เป็นซามโมซ่าค่ะ
กินไส้
มัน
ไส้เหมือน
ไม่เหมือนซามโมซ่าบ้านเราอ่ะ
มัน เหมือนไหม
ไส้เหมือนพิซซ่า
อืมอร่อยจังแบบ
อร่อยแต่ว่ามันจะมีมะเขือเทศ
อ๋อของคือแบบ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกะหรี่ปั๊บค่ะ
อ๋อคือเราราดเองเลย
กะหรี่ปั๊บคือหวานมาก หวานมากพี่นา
อันนี้อันหนึ่ง
กะหรี่ปั๊บอ่ะ เป็นไส้มันฝรั่งแต่ว่าอร่อยนะ หวาน
อันนี้ก็ใส่ถ้วยไหมนะ
กรอบด้วย
ถั่ว
ซอสถั่ว
อันนี้คือซอสถั่ว
อันนี้คือ
ต่อไปเป็นซอส
ซอสกะทิ
กะทิ
กะทิ
อันนี้ซอสอะไรซอสพริก
อันนี้เหมือนพริก
อันนี้เหมือน
อันนี้เหมือนซอส tomato ไอซอส
ซอสมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
โอเค อันนี้เราลองซอสถั่วก่อน โรยไปเลย เดี๋ยวเรามาลองซอสถั่วเลยค่ะ
เราบอกว่าไม่
กลิ่นเครื่องเทศแรงกัน ไม่น่าล่ะ
กลิ่นเครื่องเทศคือแบบ
ไม่มีหัวใจใช่ไหม
เครื่องเทศจริงๆอ่ะ
แรงมาก เหมือน แกงเปรี้ยวอ่ะ
อันไหน
ต่อไปเป็นซอส tomato โอเค อันนี้คือซอส tomato อร่อย
แล้วกะทิต่อ
รสชาติเหมือนกินซอสเลย
กินให้ได้
อ่ะอันนี้ซอสกะทิต่อ
เอาวะ
อันนี้ ซอสกะทิ
นัวกรอบเผ็ด
เผ็ดนะเผ็ด กลิ่นเหมือน
อืม
ต้มข่าไก่
เป็นกว่าแล้วเป็น
จะข้นกว่า จะข้นกว่าแต่เผ็ด
ตะนีหวาน
สรุปก็คือซอสแดงอร่อยสุดค่ะ
น่าจะกลับมา
เนาะ จบการรีวิวแต่ว่าฉันชอบกิน กะหรี่ปั๊บสุด
อืมถนนคนที่เห็นป่ะ
สำหรับร้านนี้นะว่าชอบชา
ตลาดนั่งฟังคนกำลัง
กับ กะหรี่ปั๊บแล้วก็ซาโมซาค่ะอร่อยชาเขาก็แบบไม่หวานแล้วก็
แต่เขาเหมือนเขาแบบว่าคนต่างศาสนิกเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ พวกแบบฝรั่งพวกอะไรอย่างเงี้ยมาฟังแล้วแบบเออเข้ามุสลิม
ไม่ได้เข้มข้นมาก เดี๋ยวเราจะเดินไป bus stop นะคะเราทานอาหารเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รถที่นี่นะคะขับโหดเหมือนโกรธใครมาเลยคือพอกับที่ยุโรปเลยแบบไม่มีเบรกไม่มีตีไฟเลี้ยวใดๆทั้งสิ้นระวังตัวเองค่ะมาก็ต้องระวังด้วย เดี๋ยวเราจะนั่งไปลงกอมสตาร์ค่ะแล้วก็ไปต่อสาย101เพื่อไป street art เนาะเราก็จะมีแบบร้านไอศครีมด้วยที่ใฝ่ฝันเออร์แบนนะคะเดี๋ยวเราไปชิม โอเครถเมล์มาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ลงกรมสตาร์เนาะตอนนี้เราอยู่ในรถเมล์แล้วนะคะบังคับเราใส่แมสด้วยค่ะ ลงถอยลงไปใส่แมสกัน ดีว่าพกแมสมาก็4คน 5.6 ริงกิตนั่งไปลงกอมสตาร์แล้วก็เดี๋ยวไปต่อเครื่องค่ะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ต่อรถอีกคันนึง ตอนนี้เราก็ มาต่อนะรถ201 301 101ไปได้หมดเลยนะคะไปลง street art รอไปก่อน ไปค่ะเดี๋ยวเดินไป street art ละกันไม่รอและรถเมล์แค่ 1.3 กิโลเมตร ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะใกล้ถึงแล้วแหละแดดร้อนมาก แต่ว่าอากาศเขาก็เย็นกว่าบ้านเรานะ ย่านนี้ค่ะที่เราเดินมาก็จะมีห้างเยอะมากเลยแบบมีห้างท็อป มี พรางินมอลล์คอมสตาร์ อ่านผิดขออภัยคล้ายๆพารากอนเลยโลโก้ นะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆค่ะ มัสยิดอยู่ข้างทางเลย
เฮ้ย
กุรบานแพะ
ของเรา6,000
850 ริงกิต อันนี้ตัวหนึ่งแต่ของเราส่วนหนึ่งคือ 6,000 ที่นี่นะคะก็จะเห็นคำว่าจาย่าเยอะมากจาย่าก็คือแปลว่าเมืองส่วนจารัลแปลว่าถนนก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะในระหว่างที่เดินทาง โอเคเรามาถึงแล้วค่ะ street art ก็จะมีคล้ายๆกับ street art บ้านเราคล้ายๆภูเก็ตแต่ว่าเขามีมาก่อนภูเก็ตค่ะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะคะน่าจะเป็นแบบบ้านเป็นหลังๆน่ารักดี เรามาเจอร้านเค้กแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็น street art ค่ะ คนก็จะเยอะ
นี่หน่อย
ก็จะมีรถถีบ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไป ร้านคาเฟ่กันหน่อยค่ะ ลองถาม มีอะไรทานบ้าง ร้านนี้ด้านในค่ะ ก็น่ารักดี ราคาก็ ไม่ได้แพงมากนะคะ 15 ริงกิตอะไรโดยเฉลี่ยเนาะ ก็ด้านในเย็นสบายค่ะ ด้านซ้ายเป็นไอซ์โฮจิชะลาเต้ ด้านขวาเป็นลาเต้ธรรมดาค่ะ นี่ค่ะ เมือง ของเขานะคะ ก็จะเหมือนโอทาวมันก็คือ street food เนี่ยแหละ มีทุกร้าน แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปกิน ลอดช่องกันเจ้าดัง นี่ก็จะเป็นมัสยิดของเขาค่ะ ก็ถ้าตรงนี้คือเปิดให้คนเข้าได้นะคะ ก็ เป็นเมืองสวยนะคะ สถาปัตยกรรมก็เด็ด ไปค่ะ เดินตามหาร้านลอดช่อง เมื่อกี้คาเฟ่ที่เราไปนั่งมานะคะ สบายโล่งเลยตอนที่เราเข้าไปอ่ะ แล้วก็แบบน้ำรสชาติใช้ได้เลย ก็ถ้าใครมาเดินที่นี่แล้วแบบเหนื่อยๆมานั่งพักที่นี่ได้ ร้านนี้ก็เป็นร้านลอดช่องขึ้นชื่อเลยนะคะ มาต้องมาทานให้ได้ค่ะ อยู่ตรงจอร์จทาวน์นี่แหละ
ถ่ายรีวิวแล้วใช่ไหม
นี่นะ ลอดช่องที่เราซื้อมาเด็ดยังไง อร่อย หวานน้อยๆลอดช่องก็ไม่เหมือนบ้านเรานะ แล้วก็ มีกลิ่นแบบ ลำไยพุทราถั่วแดงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผสมชาอะไรประมาณนั้นอะแต่อร่อยค่ะ ชื่นใจดี ลอดช่องเขาจะไม่หวานเหมือนบ้านเรา อร่อยไหมป๋า ตรงนี้ก็จะเป็นร้านนะลอดช่องน้ำแข็งใสชื่อดังเหมือนกันค่ะ คนต่อคิวยาวเลย
เราก็จะเดินทางไปปีนังฮิลโดยรถเมล์ค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
ตรงนี้ค่ะก็คือจุดที่เราจะไปซื้อตั๋วนะ
ร้าน
คนเยอะมาก โดยเฉพาะเป็นช่วง weekend นะคะ ก็ซื้อตั๋วแล้วคนละประมาณ 30 ริงกิต นะคะ
รอ2 ชั่วโมงอะ
รอ 2 ชั่วโมงถึงจะได้ขึ้นนะคะ ไม่รู้ใช้เวลาขึ้นไปประมาณกี่นาทีแล้วก็ลงมา ตรงทางรอขึ้นกระเช้านะคะ ก็จะมีร้านอาหารเยอะอยู่มาทานตรงนี้ได้เลย Mary Bao ก็จะมี A&W ด้วยค่ะ อ่ะโอเค เราเข้ามาแล้วค่ะ เป็นบริเวณที่เราจะไปเราเป็น normal lane นะคะ ซึ่งราคาอยู่ที่ 30 ริงกิต อันนี้เป็นตั๋วของเราค่ะ นี่ก็คือเราสแกนตั๋วเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะคะ คนเยอะมากต่อคิวนานมาก
นี่ก็เป็นหน้าตาของพาหนะที่จะพาเราขึ้นไปด้านบนของปีนังฮิลค่ะ
100 ปีพอดีเลยค่ะ 1923 ถึง 2023 โอเค ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟที่จะพาเราขึ้นไปปีนังฮิลแล้วนะคะ เดี๋ยวก็กำลังจะขึ้นไปละ ไปเจอกันข้างบนนะคะ เขาก็จะมีการ reset เครื่องข้างในค่ะ แล้วเดี๋ยวเครื่องก็จะออก โอเค ไปแล้วจ้า
รถไฟ
เคลื่อนที่แล้ว นี่ข้างนี้สวย
เดินได้แต่ว่ามันก็มันจะลึก มันจะไปสูงนะ
อันนี้คือมันมีทางเดินแหละ แต่ว่าน่าจะเดินได้แค่ station เดียว คือสูงมาก ชันมาก สูงจนหูอื้อเหมือนกันนะ มึนหัวเลยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะ แยกกับคันนี้ โอเค บ๊ายบาย ถึงข้างบนแล้วค่ะ ก็แบบอากาศดีมาก แบบประมาณ 25 องศา จากร้อนๆอ่ะ สดชื่นมาก เป็น The Guest House ค่ะ อยู่บนสุดเลยของปีนังฮิลค่ะ บริเวณนี้ก็สวยดี ก็จะเป็นด้านหน้า Guest House ค่ะ ก็จะเป็นมัสยิดบนปีนังฮิลเลยค่ะ ก็สามารถมาละหมาดที่นี่ได้ มานั่งพักได้ค่ะ
มัสยิดบูกิตเบนเดราค่ะ วิวพาโนรามาจากด้านบนนะคะสวยเวอร์วังมากเลย
เดี๋ยวเราจะลงแล้วค่ะ ก็ อยู่ด้านบนสุดก็จะสไลด์ลงไปเลยนะ น่ากลัวอยู่ นี่นะ ความชัน ความชันเลย
เริ่มเร็วละเริ่มน่ากลัวละ คือแบบลงวูบเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียวไส้อยู่เหมือนกันค่ะ
โอเค ออกมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาขึ้นรถเมล์สาย 204 นะคะ ไปลงที่พักของเราเนาะ หรือว่าย่านจอร์จทาวน์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารกัน ตัวนี้ก็เป็นมัสยิดกลางของเขานะคะ เห็นโดมๆไหม นี่นี่นี่ ในที่สุดเราก็ถึงแมคโดนัลด์แล้วค่ะ ที่นี่ก็มุสลิมอย่างเราทานได้ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง เราสามารถสั่งจากตู้กดตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูข้าวนะคะ นาซิแปลว่าข้าว อันนี้เรากดที่ตู้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาออเดอร์มายื่นที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็รอนะคะ ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวตัวนี้เขาจะจัดของแล้วเขาก็จะเอาออเดอร์เนี่ยมาส่งที่โต๊ะเรา เราก็ไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลย ของเรามาแล้วจ้า เบอร์เกอร์อะไรทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นนาซิ ซอสนาซินะคะ thank you ก็มีเบอร์เกอร์ นะคะอีก2ชิ้น แล้วก็ไก่อีก2นาซิละเมาะอ๋อต้องมีปลาเค็มน้อย มีไข่ มีไก่ แล้วก็มีพริก เบอร์เกอร์เนื้อ ชีส อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไก่ ฮาวายเอียน
อร่อย อร่อยทุกเมนูค่ะ เบอร์เกอร์เนื้อนี่ยิ่งอร่อย ไก่นะคะ หนังไก่ อร่อย ฟินมาก กาแฟอร่อยไหมป๋า กาแฟออกขม และข้าวอร่อยไหม นี่ไก่เผ็ด แม็กเฟอรี่โอริโอบลูเบอรี่ค่ะ 7.25 ริงกิต นี่ช้อนหรืออะไรเนี่ย
ต้องเลิก ติด
อร่อยอะเค็มๆ
ทานอาหารเสร็จแบตก็หมดพอดีค่ะ เดี๋ยวขอตัวกลับห้องพักแล้วก็นอนพักก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าวันกลับค่ะ
นี่ก็เป็นด้านในโรงแรมบราวน์ที่ว่าพักนะคะ ก็ดีเลยค่ะ เป็นโรงแรมใหม่เนาะ แล้วก็ทีนี้โรงแรมเขานะคะ เขาจะไม่ใช้ชั้น4เนาะ เขาจะมีเป็นชั้น 3A เดี๋ยวเราก็จะเช็คเอาท์แล้วค่ะ เพื่อเดินทางไปถ่ายรูป แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับประเทศไทยค่ะ เคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ ก็ต้องกดลิฟต์จากข้างล่างนะคะ มาชั้น2 ตอนแรกก็งงๆอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็พนักงานเขานะคะ อยู่มา2คืนเนี่ย ก็เจอแต่2คนนี้ตลอดเลย เขาไม่เหนื่อยหรือไงก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเขาก็น่ารักดีค่ะ ก็ยังไงใครมาก็มาพักได้นะคะที่บาวโฮเทล เดี๋ยวเราจะเดินทางออกจากโรงแรมแล้วจ้ะ ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นท่าเรือที่เราจะไปลงเฟอร์รี่ค่ะ
ลงเฟอร์รี่มาแล้วค่ะ ยังเช้าตรู่อยู่เลยค่ะ เพราะว่ากลัวเดินทางไม่ทัน เราก็ใช้ตั๋วใบเดิมนะคะ ในการเดินทางครั้งนี้ เพราะว่าเราไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ ไปกับเฟอร์รี่เนี่ยใช้เงินเพียง 10 บาทเองค่ะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับทริปนี้
ก็ใช้เวลาอยู่บนเรือประมาณ 15 นาทีค่ะ ก็จะถึง เราก็ออกมาจากเฟอร์รี่แล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินไป ซื้ออะไรคะพี่นา
ไปซื้อตั๋วรถไฟบัตเตอร์เวิร์ด
ซื้อตั๋ว ไปบัตเตอร์เวิร์ด
ขากลับค่ะ
ก็พอถึงที่ออกมาจากท่าเรือค่ะ เราก็จะเดินขึ้นมาก็จะเจอปีนังพอร์ตค่ะ เราก็จะเดินไปด้านในต่อเลย เพื่อที่จะไปซื้อตั๋วรถไฟ ถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน
ซื้อตั๋วเสร็จเราก็จะไปร้านอาหารอิกบาลค่ะ เราเล็งไว้ตั้งแต่เข้ามาแล้วค่ะ
สตาร์บัคที่นี่คือถูกมาก เป็นร้านในแบบในนี้เลยอะในที่เราเข้ามาจากต่อเรือก็จะเจอร้านนี้เลย แล้วก็เรามาทานก่อนนะคะ ระหว่างรอรถไฟมาเที่ยวถัดไป ในอาหารเช้าเราจ้า ชากับโรตีแกง โรตีแกงอร่อยมาก แต่แกงเผ็ดไปนิดนึง อร่อยมากเลย แต่แกงเผ็ดไปหน่อยอะ โรตีนุ่มๆ
ไม่อร่อยอะค่ะ
แกงอร่อย
ยังไม่ลง
เผ็ดไปปลาย ชาก็ดี ร้านนี้แนะนำ เตตะเระ
เย็นนี้
อร่อยมาก
เขาบอกเลย
ชาอร่อยเวอร์อะ ตั้งแต่กินมานะ ปิด job ร้านนี้แหละ
มาแล้วชา
ทานอาหารเช้ากันเสร็จแล้วขึ้นรถไฟค่ะ ก็ออกได้ตรงเวลาเลยนะคะ ใช้เวลาอีก 2 ชั่วโมงอยู่บนนี้ค่ะ ก็หลับๆตื่นๆไปเหมือนเดิมค่ะ
ออกมาจากรถไฟแล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นข้างบน เพื่อออกไปข้างนอกอีกทีหนึ่งจ้ะ
ค่ะพอเราออกมาด้านนอกเราก็จะมาโทรเรียกแท็กซี่ข้ามชายแดนของเราค่ะ ก็จะเสียค่าบริการอีก 300 บาทไทยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมารับเรากลับไปจ๊อบพาสปอร์ตที่ฝั่งไทยเหมือนเดิมค่ะ รถก็ติดมากค่ะวันนี้กลัวจะไปขึ้นเครื่องไม่ทัน
ติดอยู่ตรงด่านตม.ชั่วโมงหนึ่งแล้วจ้า
เหมือนเดิมของฝั่งมานี่ไม่มีปัญหา
คนขับรถค่ะเขาก็กลัวเราจะขึ้นเครื่องไม่ทันเขาก็วนเอารถไปจอดนะคะ แล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาวนรับไปจ๊อบพาสปอร์ตทีละคนค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินก่อนค่ะ นอนรอที่สนามบินไปยาวๆจ้า ง่วงมากตอนนี้ นี่ตอนนี้เราถึงสนามบินดอนเมืองแล้วจ้ากลับบ้านได้ บ๊ายบาย ป่ะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย